สวัสดีค่ะ วันนี้สาวอ้อธาตุพนมอยู่ที่งานนมัสการพระธาตุพนมนะคะ วันนี้เรามาพบกับน้องยูกินะคะ นักเรียนชั้นป .หนึ่ง โรงเรียนบ้านดอนนาหงส์เล่นพิณเก่งหลายค่ะ เดี๋ยวสาวอ้อจะถ่ายทอดให้นะคะ คุณแม่เหรอคะ
เป็นยายจ้า
คุณยายอ๋อน้องอยู่เพิ่งอยู่ปหนึ่งบ่
อยู่ปหนึ่งจ้า
อยู่บ้านอยู่ดอนนาหงส์
ดอนนางหงค่ะ
โอ้คือเก่งแท้เล่นมาถึงแล้วบ่
เล่นเรียนมาได้แปดเดือน
อ๋อเรียนแปดเดือน ก็เป็นชำนี้เลย
ได้ซ้ำนี้แล้ว
ก็เรียนได้หลายเพลงเลยเนาะ
ได้หลายเพลงอยู่จ้ะ
เออเพิ่งเรียนแปดเดือนหนึ่ง เออ ขออนุญาตถ่ายลงเพจนะคะ
ได้จ้ะ
น้องซื้อยูกิเนาะอยู่ดอนนาหงส์เออ
จ้า
คุณยายซื้ออย่างคะ
ฮะ
คุณยายซื้ออย่าง
ยายซื้อประภัสสร
เออเก่งเก่งเนาะ เพิ่นน้องเพิ่นสนใจเองบ่
ฮะ
น้องสนใจเองบ่หรือว่าเพิ่นอยากเรียนเองบ่
น้องนะ
มีครูจ้ะ
น้องนะมีแรงบันดาลใจคือแม่ไปทำงานอยู่กรุงเทพ
อ๋อ
และทีนี้พ่อไม่มีแยกทางกัน
อืม
แม่ก็เลยบอกว่าถ้าหนูเรียนดีดพิณแม่จะมาอยู่ด้วย
อ๋อ
หนูก็ถ้าถ้าหนูเก่งพิณแล้วแม่จะไม่ทำงานจะมาจะมาเป็นช่างเสริมสวยอยู่บ้านตอนนี้แม่เป็นช่างเสริมสวย
อ๋อ อืมอืม
ไปเรียนเสริมสวยมา
เพราะว่าเพราะว่าพ่อกับแม่เนี่ยไม่อยู่อยู่กับยาย
พ่อเขาแยกกันอยู่แล้วเขาเลิกกันแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เลิกมาสองปีแล้ว
จ้ะ
เขาไม่ได้ดูแลน้องยายก็ว่า ต้องเอาแบบนี้แหละให้ไปเรียนพิณมาและแม่จะกลับมาอยู่ด้วย
อ๋อ ค่ะค่ะ
ถ้าไม่เป็นแม่จะไม่มาอยู่ด้วยแม่ต้องไปทำงาน
เพิ่ง อ๋อ นี่เพิ่งนี่เพิ่งออกงานหรือเปล่า
ฮะ
นี่เพิ่งออกงานไหม หรือว่าเคยออกงานหรือยัง
เคยไปถนนคนเดิน
อยู่นครปะ
นคร
อ๋อ
ศุกร์เสาร์
ศุกร์เสาร์ หนูไปอยู่นะคือบ่เห็นเนาะ
ไปตลอด ศุกร์เสาร์
ศุกร์เสาร์ไปถนนคนเดินอยู่นคร
แถวหอนาฬิกา
อ๋ออยู่แถวหอนาฬิกานะคะ
จ้า
ไปอัน อยากเห็นน้องเล่นนะคะ ไปอยู่ถนนคนเดินนะคะเนาะ
ไปตลอดเลย
ศุกร์เสาร์ค่ะ
จ้าศุกร์เสาร์
ตอนค่ำๆเนาะ
เพราะว่าวันอาทิตย์น่ะเพิ่นต้องโรงเรียน
เออ
ถ้าไปกลางคืนตื่นเช้ามาต้องไปโรงเรียนก่อน
เพิ่นต้องไปโรงเรียน ค่ะก็เลยไปศุกร์เสาร์เนาะ
ไปศุกร์เสาร์
เนาะบริเวณไหนคะแถวใด
แถวหอนาฬิกาเลยหอนาฬิกาไป
อ๋อหนูไปตรงนั้นอยู่ไม่เห็นนะ
มันจะใกล้ๆกับร้านคอนเสิร์ตที่เขาเปิดใหม่อ่ะร้านอาหารน่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะ อืม ค่ะ ถ้าอยากจะไปฟังน้องเล่นนะคะศุกร์เสาร์นะคะ น้องสิเล่นอยู่นครนะคะ ถนนคนเดินนะคะ ค่ะวันนี้สาวอ้อก็นำเสนอเรื่องดีๆนะคะ ของเมืองนครพนมบ้านเฮานะคะ ค่ะ ขอบคุณคุณยายเนาะ
จ้า
ค่ะ เดี๋ยวอ่าถ้าอยากจะติดต่องานน้องไปเล่นก็ได้เนาะ
ได้จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวคุณยายจะใส่เบอร์โทรไว้ให้นะคะใต้โพสต์นะคะ เดี๋ยวสาวอ้อจะเป็นหน้าที่ตัวตัวแทนนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากใครอยากจะเอาน้องไปเล่นนะคะ ติดต่อเบอร์โทรได้ค่ะ เดี๋ยวคุณสาวอ้อจะเอาเบอร์โทรให้นะคะ ค่ะ